สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะมารีวิวบ้านหลังน้อยๆของผมเองนะครับ เป็นบ้านโมเดิร์นขนาดเล็ก เผื่อใครกำลังมองหาแบบบ้านที่จะสร้างงบประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ถึง ห้าแสนบาทนะครับ และที่สำคัญบ้านหลังนี้เป็นบ้านสีขาวดำนะครับ ซึ่งไม่มีใครทำเลย ตอนที่ผมจะทำก็ search หา Google ก็หาไม่เจอครับ YouTube ก็ยิ่งไม่มีเลยนะครับ วันนี้บ้านผมสร้างเสร็จแล้ว ผมก็เลยจะมาถ่ายให้ทุกคนดูว่าบ้านสีขาวดำจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ที่ผมบอกไว้ งบ สี่แสนห้าหมื่น ถึง ห้าแสนบาท แต่ ผมสร้างจริงจะอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับ ก็คือทุกคนอาจจะสร้างได้ถูกกว่าผม หรือว่าแพงกว่าผมก็ได้ มันอยู่ที่ การเลือกวัสดุมาสร้างนะครับ ก็คือ อย่างเช่น ประตูหน้าต่างที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ของผมทั้งหลังก็จะใช้งบไป สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็คือมันอาจจะแพงที่บานกระทุ้ง บานกระทุ้งผมใช้ทั้งหมด เจ็ดบานนะครับ ทั้งหลังเจ็ดบาน ถ้าใครอยากประหยัดก็ไม่ต้องใช้บานกระทุ้งก็ได้นะครับ อย่างเช่น หน้าต่างสองบานด้านหน้านะครับ ก็คือใช้เป็นบานตายก็ได้ครับ เป็นกระจกธรรมดาแบบเปิดไม่ได้ แล้วก็ด้านข้างก็ใช้เป็นแบบบานเลื่อนสลับทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ จะได้ ประหยัด แล้วก็ถ้ายิ่งใช้เป็นบานสำเร็จก็ยิ่งประหยัดลงไปอีก คือบ้านหลังนี้ผมออกแบบเองทั้งหมดนะครับ งบ ที่ใช้ไปก็คือ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับ ได้อะไรบ้างเรามาดูกันครับ ตัวบ้านจะขนาด หกสิบ ตารางเมตรนะครับ ก็คือหน้ากว้าง หก เมตร ลึกลงไป สิบ เมตรนะครับ โรงรถ กว้าง สี่ เมตร ลึกลงไป สิบ เมตรนะครับ ก็จะเป็น สี่สิบ ตารางเมตร รวมตัวบ้านและโรงรถก็จะเป็นทั้งหมด หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะครับ เรามาเริ่มจากเสาก่อนเลยนะครับ เสาผมใช้เสาหน้าหกนะครับ ก็คือ หก นิ้วคูณ หก นิ้ว หรือว่า สิบห้า เซนคูณ สิบห้า เซนนะครับ ใช้เหล็กข้ออ้อย สี่หุ่นนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ ต้น ต่อมาหลังคา หลังคาจะใช้ของจิงโจ้นะครับ ด้านบนสุดเราจะใช้แบบไม่เป็นสีนะครับ เพราะว่าเรามองไม่เห็น แต่ด้านหน้านี้เราต้องใช้เป็นสีนะครับ ผมใช้เป็นสีเทา สีเทาเข้มนะครับ ด้านหน้านี้เราจะมองเห็นเราจำเป็นต้องใช้เป็นสีนะครับ และ มาดูหลังคาด้านหน้าผมจะทำไม่ให้มันเท่ากันนะครับ เพราะว่าถ้าเท่ากันยาวมาเลย สิบ เมตร เดี๋ยวมันจะดูเหมือนห้องแถวนะ ผมก็เลยตัดเข้าไป ด้านยาวสุดนี้จะอยู่ประมาณ เก้าสิบ เซนนะครับ ออกมาจากเสา ส่วนตัวสั้นนี้จะอยู่ประมาณ สี่สิบ เซนนะครับ ห่างออกมาจากเสา อ่ะต่อมาเรามาดูบันไดทางขึ้นบ้าน บันไดสามขั้นนะครับ หน้ากว้างขั้นละสามสิบเซน รวมกันก็จะเป็นเก้าสิบเซนนะครับ ตรงนี้ ขนาดสามสิบเซนเนี่ย มันเต็มเท้าแล้วครับ เต็มเท้าแล้วครับ เหลือนะครับ ถูกหลักฮวงจุ้ย ต่อไปเสาทั้งสี่ต้นข้างหน้าบ้าน ผมจะก่ออิฐขึ้นมาให้ได้ขนาดสามสิบเซนคูณสามสิบเซนนะครับ เพื่อไม่ให้กีดขวางทางเข้ารถนะครับ ก็คือเสา สามสิบเซน บันได เก้าสิบเซน รวมกันก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับ ก็จะเหลือให้รถเข้าประมาณ สองเมตรแปดสิบนะครับ ก็เข้าพอดี เรามาดูเฉลียงหน้าบ้านนะครับ เฉลียงหน้าบ้านจะเป็นขนาดกว้างสองเมตรนะครับ ยาวไปนู่นหกเมตรนะครับ พื้นบ้านเราจะยกสูงห้าสิบเซนนะครับ ยกสูงเท่านี้มันพอดีแล้วนะครับ ถ้าเรายกสูงไปสักเมตรหนึ่งเนี่ยมันจะไม่เข้ากับตัวบ้านนะครับ ต้องบอกว่าตรงนี้เรานั่งเล่นกันบ่อยนะครับ มันพอดีนั่งเล่นเลยครับ กับพื้นที่ยกมาห้าสิบเซนนะครับ ส่วนด้านในสุด มันจะเหลืออยู่ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ เพราะว่าตัวบ้านมันยื่นออกมาห้าสิบเซน ราวกันตกนะครับ มาดูราวกันตก ผมจะใช้เป็นเหล็กขนาด หนึ่งนิ้วคูณสองนิ้วนะครับ กำลังดีนะครับ ทาสีดำ ต่อมามาดูประตูทางเข้าบ้าน จะใช้เป็นหน้ากว้างสองเมตรนะครับ สองเมตรสูง สองเมตรสามสิบนะครับ ผมจะไม่ทำเต็มสามเมตรนะครับ หรือว่าสุดฝ้าเพดานนะครับ มันจะไม่เข้ากันกับบ้านโมเดิร์นนะครับ ผมคิดว่าเป็นทรงสูงดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับ กระเบื้องนะครับ ผมใช้เป็นกระเบื้อง สี่สิบคูณสี่สิบนะครับ เป็นสีเทาอ่อนๆนะครับ นี่เป็นโถงทางเดินนะครับ จะกว้างอยู่ สามเมตรนะครับ ลึกลงไปสิบเมตรนะครับ หลอดไฟ หลอดไฟผมใช้เป็นหลอดซาลาเปานะครับ ต่อมามาดูโคมไฟนะครับ อันนี้ผมชอบมากนะครับ โคมไฟสีดำตัดกับสีขาว ต่อมาตรงนี้เป็น ตรงนี้เป็นห้องรับแขกนะครับ ขนาด สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ก็คือด้านหน้าจะยื่นออกไปห้าสิบเซน จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมาบานกระทุ้ง บานกระทุ้งเป็นขนาด สี่สิบเซน คูณเมตรห้าสิบ ห้องนี้ทั้งหมดใช้ สี่บานเลยนะครับ มีมุ้งลวดทุกบานนะครับ ประตูหน้าต่างทั้งหลัง มีมุ้งลวดหมดเลยนะครับ สวยครับ ต่อมา ดูห้องนอนครับ ประตูห้องนอนจะใช้เป็นแบบ เมลามีนนะครับ ถ้าใครอยากประหยัดกว่านี้ก็ใช้เป็นไม้อัดก็ได้ครับ ตัวนี้จะอยู่บานละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ ถ้าเป็นไม้อัดก็จะอยู่ประมาณแปดร้อยบาท เรามาดูข้างในกันครับ ข้างในห้องนอนก็จะเป็นขนาด สามเมตรคูณสามเมตรนะครับ ก็วาง ถ้าเป็นที่นอนหกฟุตก็เต็มห้อง ใส่ได้สูงสุดก็จะเป็นห้าฟุตนะครับ ก็จะมีพื้นที่เหลือใส่ ตู้เสื้อผ้าใส่โต๊ะแป้งได้นะครับ ห้องนี้ก็จะใช้เป็น หน้าต่างบานกระทุ้งเหมือนกันนะครับ ขนาด สี่สิบคูณเมตรห้าสิบเหมือนกันครับ มีมุ้งลวด ต่อไป มาดู ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะถือเป็นว่า ห้องครัวก็ได้ครับ ข้างหลังผมจะไม่ได้ใส่หน้าต่างเลยนะครับ เพื่อที่จะมีพื้นที่วางตู้กับข้าวได้นะครับ แล้วก็ข้างหลังมัน โดนแดดนะครับ เป็นทิศตะวันตกก็เลยไม่ใส่หน้าต่างเลยนะครับ ส่วนด้านข้าง ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นบานกระทุ้งเหมือนกัน เป็นหน้าต่าง นี่จะอยู่ขนาดประมาณ ห้าสิบคูณเจ็ดสิบห้าเซนนะครับ ประตูทางออก ก็มีมุ้งลวดเหมือนกันครับ อันนี้จะเป็น ไม้สักนะครับ สั่งมาบานละ สองพันหกร้อย บาทนะครับ รวมส่ง เปิดออกมาก็จะเป็น โรงรถนะครับ หรือว่าที่นั่งเล่นนะครับ ต่อมาเป็น ห้องน้ำ ห้องน้ำ ปกติมันจะเป็นสามเมตรนะครับยาวมาถึงนี่ก็จะเป็นสามเมตร ผมก็ตัดเข้าไปให้ห้องน้ำเหลือสองเมตรคูณสองเมตรนะครับ คือเราย่นเข้าไปเราก็จะมีพื้นที่ตรงนี้ไปใส่เครื่องซักผ้าได้นะครับ ก็จะมีพื้นที่ใช้ประโยชน์ได้ ดูห้องน้ำกันครับ ห้องน้ำโทนสี ขาวดำนะครับ ห้องน้ำเดี๋ยวผมจะรีวิวแยกอีกทีหนึ่งนะครับห้องน้ำเป็นห้องน้ำ ขนาด สองเมตรคูณสองเมตรนะครับก็คือเล็กแต่ว่า พอดีนะครับ มันไม่ได้รู้สึกอึดอัดนะครับเพราะว่าเราใช้ผนังเป็นสีขาวด้วยนะครับ เราเข้ามาทำธุระ แล้วก็อาบน้ำแค่นั้นก็ไม่จำเป็นต้องใช้ใหญ่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับมีอะไรตกหล่นหรือเปล่าอ๋อสี สีก็จะใช้เป็นสี ที่เช็ดได้นะครับเปื้อนแล้วก็เช็ดได้ บัวบัวพื้น บัวพื้นก็ มันเป็นสีขาวแต่ว่าพอมาเทียบกับผนังแล้วมันออกเทาๆนะครับ มันคนละ มันเป็นคนละ เฉดสีกันนะครับสีขาวของผนังกับสีขาวของบัวพื้นนะครับเพราะงั้นก็ต้อง ไปหาบัวพื้นหลายๆแบบมาดูก่อนนะครับ ไปด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นหลอด อะไรหลอดทรงกระบอก ทั้งหมดหกหลอดนะครับยาวไปเลย สวยครับสีดำตัดสีขาว เรามาดูด้านข้างนี้ หน้าต่างตรงนี้จะเป็นขนาด เมตรสี่สิบ สูงเมตรสิบนะครับเป็นบานเลื่อนสลับ มีมุ้งลวด มาดูพื้น ทางลงบ้านนะครับตรงนี้เป็นทาง ทางออก ประตูทางออก ตรงนี้จะทำเป็นประมาณ กว้างสามสิบห้าเซน ทำขั้นเดียวก็พอนะครับ คือพื้นเราไม่ได้สูง พื้นเรายกสูงแค่ห้าสิบเซนก็ทำหนึ่งขั้นก็พอจะได้ไม่เกะกะ เหลือมาทำครัวทำอะไรตรงนี้นะครับ